โย สวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่กับ เอส ดับเบิลยู นะครับ วันนี้อยู่ในชีพารานะพาราดินนะครับผมวันนี้ จะมาพูดถึงเซตพญาอินทรีนะครับเซตเก่าเล่าใหม่นะครับ วันนี้ เอ่อ คนใช้นี่แทบไม่มีเลยนะผมเห็นตอนนี้ถ้าแบบลงไปหนึ่งหนึ่งรุ่นใหญ่นะครับ ผมว่าเซตนี้ก็โกงเลยนะครับ เพิ่มอมตะมาแบบสุดยอดมากเลยผมเซตนี้นะฮะ นี่ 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 บางคนมองข้ามนะผมทักษะขอเวลาเนี่ยแหละครับผมสุดโหดนะครับ เซตสีก็เป็นสีเขียวนะครับ นี่ เวลากดเราจะได้อมตะมานะครับ ถ้า combo กับ skill อมตะเรานี่ประมาณ ยี่สิบ กว่าวิได้เลยนะ ผมจะลองดูถ้าปีกสิบนะ สิบห้าวิ อันนี้ปีกผมเจ็ดเอง เรามาถึงลงหนึ่งหนึ่งอ่ะ ก็ถ้าพูดถึงเซตนี้หาได้ ทั่วไปนะครับ ร้านค้ามีคนขายเยอะมากนะครับ ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องบวกนะครับ คือเวลาเราลงหนึ่งหนึ่งมา skill มันจะรีให้นะครับ เราก็แค่ กดขอเวลามาก่อนอย่างแรกปั๊บสลับ มันก็ยังอยู่นะครับ แต่ตอนที่ขอเวลาเราจะไม่สามารถตีได้เลยนะครับ อ้าวเฮียตีได้ โอเคตีได้ผมขอโทษครับ <laughs> ตีได้นะครับ แล้วเวลาเวลาขอเวลาใกล้จะหมดกดทักล่างนะครับ ไปเรื่อยแล้วพอหมดปีกลูซิดนะครับผมยาวเลยทีนี้ คือ skill เราจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือจะอมตะแบบ อาชีพมนุษย์กันเองนี่ถ้าไม่ใช่แอดใบนี่ก็ ตึงมือนะครับ ตึงมือเลย ถ้าไม่ใช่เผ่ากระซิบนี่ก็ตึงมือเหมือนกันนะครับ โดนอมตะโคตรอมตะไปนะครับ แค่สอง skill นี้รวมกันก็ยี่สิบวินะยี่สิบกว่าวิยี่สิบเอ็ดนิดๆของผมนะ ของคนอื่นได้ประมาณยี่สิบห้า บวกอีก ไอ้นี่อีกเป็น โห ยี่สิบเจ็ดวิได้นะครับ พารา ก็มาพูดเรามาพูดถึงพาราสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ ตอนนี้ สายหอกนะครับ นี่ นี่เลย ใครจะเล่นก็อัพตามผมได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือใครจะไปดัดแปลงอะไรก็ ก็ได้นะครับ ส่วนหอกที่จำเป็นมีหอกคุณเนีย ทวนอาญาแล้วก็หอกทลายสามหอกนะครับ ประมาณนี้เลย คือเอาไว้แทงแทงทะลวงเกาะนะผมคุณเนีย คือมันจะแรงมากเลยนะครับ ก็มาวันนี้เรามาพูดถึงเซตพญาอินทรีเนาะ นี่เซตนี้ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ใครที่ยังไม่เคย ส่วนใครที่เคยหรือ ยังไงแล้วก็ ก็ ก็ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ไว้จะทำคลิปอันอื่นมาให้ชมกันนะครับผม ครับ